ดูดิใครจะไปนึกว่าน้องออยจะแบบนั่งแบบนี้แล้วใส่เสื้อไว้ในแล้วพุงไม่ออกอะ ทุกคนชีวิตมันดีมากจริง อยากผอมไหม นี่ตัวแม่ตัวใหม่นะคะ เป็น meal replacement เรียกถูกปะวะภาษาอังกฤษ มันคืออาหารมื้อหนึ่งอะใน1ซอง กล่องเดียว 599 มี 7 ซอง ไฟเบอร์ก็กล่องละ 490 มี 7 ซอง ทั้งตัวนี้ซื้อเป็นโปรคุ้มกว่า 3 แถม 2 จะเหลือกล่องละ 449 บาท คุณขาแล้วคุณดูนะว่าถ้าทุกคนไปดูโปรตีนยี่ห้ออื่นเปรียบเทียบดูส่วนผสมที่น้อยใส่ให้ ซูมเห็นชัดไหมกล้องโฟกัสไหมมันเยอะขนาดนี้ เยอะขนาดนี้ขาย 599อ่ะใส่ทุกอย่างที่ใส่ได้ใส่จนโรงงานแทบจะขาดทุน เฮ้ย แล้วดูข้อมูลโภชนาการแม่ แคลอรี่ 120 โปรตีน 22 กรัมเป๊ะนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ได้มาเพราะว่าพิมพ์เองนะ ต้องส่งกระทรวงวิทย์นะคะ ตรวจสอบผลิตภัณฑ์ให้นะว่า โปรตีนถึง 22 กรัมจริงหรือเปล่า ของเราเนี่ยบอกแล้วว่าน้อยขายคุณภาพเนาะ ทั้ง2อย่างมีโปร 3 แถม 2 ถูกมากแม่ 100 คนซื้อ 100 คนรักนะแม่นะ เนาะ